เราเดินทางมาถึงวันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 6 กุมภาพันธ์ ไม่มีทางโค้งแล้วค่ะไม่มีโค้งสุดท้าย มีแต่ทางตรงเข้าสู่เส้นชัย ในวันแรกที่เราเริ่มต้นการเดินทาง ในวันแรกที่เราเริ่มต้นการเดินทาง หัวหน้าพรรคคนแรกของเราธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเคยบอกไว้ว่าอย่าเพิ่งกรี๊ดเขายังไม่มาเลย อยากฟังเพลงเหรอคะ หัวหน้าพรรคคนแรกเคยบอกไว้แบบนี้ค่ะว่า เราประชาชน แพ้กี่ครั้งก็ได้ ขอชนะครั้งเดียว เราผ่านความพ่ายแพ้ค่ะ เราผ่านวันที่พรรคอันเป็นที่รักของเราถูกยุบ ไม่ใช่หนึ่งครั้งแต่สองครั้ง เราผ่านวันที่หัวหน้าพรรคและผู้บริหารพรรคโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองอย่างไม่เป็นธรรม และมีอยู่คนหนึ่ง โดนมากเป็นพิเศษโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตชื่อพันนิกาวานิช เราผ่านวันที่เราพ่ายแพ้และสูญเสีย เราผ่านวันที่เราสูญเสียสมาชิกพรรคทั้งหมดจากแสนเหลือศูนย์จากการยุบพรรคเราผ่านวันที่เราชนะการเลือกตั้งแบกความหวังของผู้คนหลายสิบล้านคนทั่วประเทศไว้บนบ่าแต่พวกเขาไม่ยอมให้เราจัดตั้งรัฐบาล เราผ่านวันที่พ่ายแพ้มาหลายครั้ง ประชาชนแพ้กี่ครั้งก็ได้ แต่วันที่พ่ายแพ้ มันผ่านไปแล้วค่ะ เหลือแต่วันที่ชนะ 8 กุมภาพันธ์ คาราวาน 8 สาย 8 เส้นทาง 8 ทีม เดินทาง 18,252.6 กิโลเมตร ไปหาประชาชน 76 จังหวัด มีอยู่ 1 จังหวัดเรา airdrop พิเศษส่งรังสิมันต์โรมไปคือแม่ฮ่องสอน เดินทางครบ 77 จังหวัด เพื่ออะไรคะ เพื่อบอกว่าพรรคนี้มันไม่ได้ชื่อพรรคประชาชน แค่เพราะว่านึกชื่ออื่นไม่ออก เราเดินทางไปครบ 77 จังหวัด เพื่อเจอประชาชนทุกจังหวัดของประเทศไทย เพื่อหอบรวมเอามวลความหวัง ความฝัน ความต้องการในการเปลี่ยนแปลงของทุกคนทั่วประเทศไทย มารวมไว้ณที่แห่งนี้ 18,252.6 กิโลเมตร เส้นทางมันสิ้นสุดลงที่ตรงนี้แล้วมุ่งตรงสู่ทำเนียบรัฐบาล วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 8 กุมภาพันธ์คือวันที่ประชาชนทั้งประเทศ จะประกาศพร้อมกันเหมือนกับชื่อของเวทีนี้ วันที่ประชาชนจะเปลี่ยนประเทศไทย เปลี่ยนโดยใช้อะไรคะ เปลี่ยนโดยใช้ อาวุธ ที่แหลมคมที่สุดของประชาชน ใครมีอาวุธนี้อยู่ในมือบ้างคะ ใครมีปากกาอยู่ในมือ เรามาทำพิธีหนึ่งร่วมกันค่ะ เรามาทำพิธีหนึ่งร่วมกัน ใครมีปากกาอยู่ในมือ 8 กุมภาพันธ์เดินเข้าสู่สมรภูมิที่ประชาชนจะต้องชนะเราต้องมีอาวุธค่ะ อาวุธในมือหยิบมันขึ้นมา จะเข้าสู่สมรภูมิต้องปลุกเสกค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของประเทศนี้คือ ประชาชน ต่อหน้าประชาชนหลายหมื่นคนที่รวมกันณที่แห่งนี้ ต่อหน้าประชาชนหลายแสนคนที่ดูเราอยู่จากทางบ้านทั่วประเทศไทยและทั่วโลก ประชาชนคือสถาบันอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของประเทศ ชาติคือประชาชนและ 8 กุมภาพันธ์ชูปากกาในมือให้สูงค่ะ ชูปากกาในมือให้สูง 8 กุมภาพันธ์ด้วยปากกานี้ในมือของประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศเดินไปสู่วันที่เราจะชนะร่วมกันประชาชนจะเปลี่ยนประเทศด้วยปากกาด้ามนี้ในมือของเจ้าของประเทศทุกคน วันนี้ปลุกเสกอาวุธร่วมกันแล้ว 8 กุมภาเดินเข้าสู่คูหาเลือกตั้งเดินเข้าไปอย่างกล้าหาญและมั่นใจ มวลสารตั้งต้นของการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ธนาธร มวลสารตั้งต้นของการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่พิธา มวลสารตั้งต้นของการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ณัฐพงษ์ จุดตั้งต้นการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย 8 กุมภาพันธ์นี้ประชาชนพวกคุณทุกคนคือการเปลี่ยนแปลง 8 กุมภาพันธ์ฉลองชัยชนะด้วยกัน จากนี้ไปเราจะเปิดเวทีแห่งนี้เปิดเวทีเพื่อให้ประชาชนที่ฟังอยู่ที่บ้านเปิดใจและเดินร่วมขบวนแห่งการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันจากนี้ไปเชิญทุกท่านติดตามผู้ที่จะมาบอกประชาชนชาวไทยทุกคนที่ยังไม่ตัดสินใจบอกว่าทำไมพวกเขาจึงต้องเปลี่ยนและเปลี่ยนร่วมกับพวกเราในวันที่ 8 กุมภาพันธ์เชิญติดตามเปิดใจและเปลี่ยนประเทศด้วยกันค่ะขอบพระคุณค่ะ